อยู่ไทยกับข่อยเนาะแต่นอกเลย
ไปแต่เก้าปีไปเลย
อื
ไปไปไป
ม
ไปแต่เก้าปีพี่น้องกันเนาะ
แสดงว่าเจ้าไทยครึ่งหนึงแล้วเนาะ
ก็ใช้เลือดไทยเลยข่อยนะ
โอ้ บ้านเจ้าอยู่ไส
ไทยลาวเลยข่อยนะ บ้าน
แปลว่า
บ้านอยู่ไสบ่บุญเจ้าจักอยู่บ่
บ่จัก
โอ้มันอยู่กาฬสินธุ์บ่
บ่อำนาจ
อ๋ออยู่อำเดอยู่ว่าจังหวัด เอา
มันออกมันออกได้บ่นี่
โอ้ยบาบุญ
หึ
ทางมานี่ทางไปพีภาษาได้นี่
อยู่ทราบบ่
จังหวะมันคือ พวกทางไปพีภาษากับทางไปเมื่อหน้าได้นี่
มายังอีกดิ
แม่น
มายังนี่รถคาได้นี่เรียบร้อยได้นี่มาไกลซ้ำนี่
แม่นดีจังเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ห่าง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 
เขาสิไปกลับรถอยู่ใช่ป่ะนี่
อ๋อ
ห่างห่าง
หมุยบอลกลับรถบ่
อืมกลับรถ
โอ้ ไปได้บ่โชะ
ไปบ่ได้แล้วนะเฮ้ย
บ่ได้บ่ เขาสิไปกลับรถอยู่ใช่ป่ะ
พาได้ฮะ
นี่ถอยแล้วบาทนี่พี่น้องเอ้ย
หลายคักหลาย
ไปทางนี้ได้บ่เจ้า
เฮ้ยหันกล้องถามแล้วนี่
มาเฮาสิกลับรถออกข้างนอกได้บ่ ฮะ มันสุดแต่อยู่นี่บ่โอ้
ไอ้คนอยู่ไส
อยู่เทิงเราอยู่เฮือนเรา
เออเราอยู่เทิง
<laughs> เรากำลังสิกลับรถออกไป โอ
ถอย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 ้
ไปบ่
นี่จะทางเมื่อหน้าได้เนาะ
ลงหัวลงเช่
ลงหัวลงเซ่
เออ
โอ้เซ่บังไฟนะบ่ โอ้ไปเซ่บังไฟทางนี้ก็ได้เด้อพี่น้อง
อืมลง
อ้าวข้ามจะไปแขวงขมวนเนาะตัดไปนี่ก็ได้ว่าสันพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยหลังจากออกมาแต่เฮือนซ่านล้านแป้นของประธานป้องที่ว่าได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจดีเอาเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยก็เลยออกมาทางพี่บาททางมาบุญบ้านป่ากับผ้าลงทาง สมชื่อว่าบุญบ้านป่าพี่น้องเอ้ยเนาะเขาบุ
พาเขาลงเขาป่านี่แล้วนี่
ผ้าเขาดงเขาป่าลีพี่น้องเอ้ย กราบทักทายเด้อพี่น้องเด้อทักทายสบายดี
รับนี่ก็ได้เนาะ
พ่อแม่พี่น้องวัดสุขสุขคนนำเสนอด้วยเสียงบาบุญสาละวันอยู่ในช่องบ่าวยาว Channel พี่น้องเอ้ย
ที่สองแล้ว
เนาะเมื่อกี้ก็นำเสนอทางบ่าวตูน เนาะเพราะว่าทางนางหนาพี่น้องเอ้ย อ่าอันนี้ก็คือการนางหนาเด้อพี่น้อง <laughs> หมูกับที่ใส่เขาถ่ายคลิปให้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่หาคือ
<laughs> หาได้ซื้อเนาะ
หาจับให้
โดยโดยโดยเอาพี่น้องเอ้ยเนาะบาทนี่พี่น้องอุ้ยอย่างโน้บาทเลย
บ้าน ใหม่เนาะมาบ้าน
อันนี้ก็ยืมแว่นทั้งบาบุญบันป่าพี่น้องเอ้ย เห็นแว่นเพิ่นงาม
ส้นเสา
สบายดีเด
โน้ยังหนึ่ง้
อพี่น้อง
กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องบัดสุขสุขคนพาพี่พาน้องมาอีกคือเก้าพี่น้องเมืองไซบุรี
แขวงสะหวันนะเขต
แขวงสะหวันนะเขตเกือบวิทย์ชายแดนล่ะพี่น้องเอ้ยนะชายแดนสะหวันนะเขตกับแขวงขมวน อีกประมาณสิบกิโลคือแม่ป้าบอกว่าเมื่อกี้นี่ถ้าว่าบุญหมุนไปเนี่ยก็คือข้ามไปทางเซ่ เซ่ข้าม ข้ามเซ่บังไฟพี่น้องเอ้ยเนาะเซ่บังไฟก็ข้ามไปแขวงขมวนนั่นแหละเนาะท่าแขก
ใช่ให้ ไปว่าน้ำนะ
พี่น้องเอ้ย อ่าเอาทางบ่าวยาวเนาะ ให้เจ้าของเจ้าของช่องพี่น้องเอ้ย
พี่เจ้าของบ่
เอาพี่น้องกันเนาะ
โดย
กราบสบายดีและสวัสดีพี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของหมอยา Channel นะพี่น้องเด้อเนาะ
โดย
โอ้ซอยหนึ่งหมดเลยนี่
มีซอยหนึ่งไหน
โอ้
ซอยหนึ่ง
โอ้คักในเฮือนเพิ่นบ้าน
อ๋อ
โดย
เพิ่นจัดชั้นเป็นระเบียบบ่นี้
เพิ่นเนาะ
มีซอยหนึ่งพี่น้องเนาะ
แมน เอาพี่น้องเอ้ย
พอดีมื้อนี้เฮามา อ่า บ้านลงหมักไฟพี่น้องกันเนาะ
ไว้
เป็นเฮือนเฮือนเราหลังน้อยยำเนาะ
เมืองไซ
เนาะลงเบิ่งเนาะฮะ
บุรี
อืม กำลังหาเลาะเนาะพี่น้องเอ้ยเลาะทางออกเนี่ยก็เลาะเบิ่งเฮือนเบิ่งซาน
เออ ถือโอกาสใช่บ่แล้วกะ
แม่น
เนาะถือโอกาสเลาะเบิ่งเฮือนเบิ่งซานผู้ที่ว่า ด้อยโอกาสเนาะหรือว่าเฮือนหลังน้อยๆพี่น้องเอ้ยถึงทีมงานเรากำลังสอกหาเบิ่งกระเทินได้มาแหละเนาะ
ด้วย
โดย
แต่ว่าแน่เบิ่งกับหลังใดก็มีแต่หลังใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยก็เลยสิพากันออกเมื่อบาทนี่เนาะ
เมื่อพี่น้องเนาะเป็นได้ลาตูนแจ้งข่าวดีแล้วเรียบร้อยแล้วบ่
โดย
เรียบร้อยแล้ว
แล้ววันไหน
แล้วก็โอ้ดีใจแล้วเราอะ จะได้เพื่อนเป็นของเจ้าของแล้วอะ
โอ
อยู่อยู่สำ
อืม
้
นักมาก็สิบเจ็ดปีสิบแปดปีแล้วเนาะ
แล้ว อยู่สำนักมาสิบเจ็ดสิบแปดปีแล้ว
ก็คือ มาหาครอบครัวที
เอ่ อ
อ่าบ่ยาวได้มานะตอนนั้นกับทางบ่บุญบ่ป้องนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
เพิ่น เป็นครูทุกอย่างก็ว่าได้เนาะ
โดย
อ่าในบ้านที่สุดของในบ้านนี่แหละพี่น้อง
อืม
แม่
เอ้ย
เบิดแหละในบ้านนี่
อ่า
เนาะ
บ่ยาวถามต้นปลายสาเหตุเราบ่แม่นคนบ้านนี้บ่แม่นคนเมืองนี้นะ
นี่เราก็ทุกข์อยู่จังน่ะ
เพิ่นคนทั้งเพิ่นเนาะบ่ยาวเนาะ
ก็
โดยเพิ่นน่ะคนทั้งพุ่นที่นี่แหละ เราไปสอนมาสอนหนังสือนี่แหละ
แม่
เจ้า
สอนไปเรื่อยๆสอนไปเรื่อยๆ ก็เลยขออยู่ขออาศัยในบ้านในเมืองเราอ่ะ
อืม
อืม
นี่แหละเป็นครูกะ
โดย อ่าถือว่า
ชุดดีได้แล้ว
ก็ดีใจนำลาวพี่น้องเนาะแล้วก็สมควรแล้วที่เราได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจดีเ
โดย
โดย
แม่
พราะว่าลาวก็ได้สดช่วยเด็กน้อยประชาชนเนาะ
แม่นแม่น
อ่าตาดำๆเพื่อให้มีความรู้เนาะ
แม่นแม่น
แม่
อ่านอกก็ย้อนได้ย้อนครู
แม่น
สอนแหละพี่น้องเนาะ
โดย
ผู้เสีย
ถ้าบ่มีครูก็บ่มีนักเรียนเนาะ
อ่าสละหรือว่าผู้ที่ให้ความรู้เนาะให้กับ
แม่
ถ้าบ่มีนักเรียนก็บ่มีครู
อ่าเด็กน้อย
บ่าวบุญนี่ ฮอดมหยังเจ้า
ฮะ
เจ้าปอหยัง
ข่อยจบมหนึ่ง
โอ้พ่อเจ้าถึงเขียนหนังสือเก่งเนาะเพิ่นนี่
โดยก็คือขึ้นมสองแต่ว่า
เป็นอะไร
ข่อย
ค่าเลี้ยงงัวบ่
แบบ บ่แม่นค่าเลี้ยงงัว
อืม
บ่ข่อยเที่ยวเฮียนไกล
อื
และรถจักรข่อยก็บ่มีข่อยปั่นรถถีบ
ม
เพื่อสิฮอดก็
อ๋อ
โซ่ตกแบบว่ารถล้มรถเจือกขี้ตมเปื้อเปื้อนน่ะนะ ข่อยเฮ็ดเลยข่อยท้อ
โอ้
อ่าข่อยท้อก็เลยข่อยย้าแล้วก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยบัดนี้
อ่าแล้วบ่ บ่ บ่ป้องเลย
ปห้า
ปห้า บ่ยาวปสามเดี๋ยวเนาะบ่ได้จบเลยปสาม
อืม แล้วบุญได้ซะ
โดยสบายดีปสามครึ่ง
คือกัน
ปสามครึ่ง
แม่น
อ่า
ข่อยก็บ่ได้จบเลยครับ
ออกครึ่ง
สา สาเหตุที่ออกอ่าโรงเรียนนี่ พ่อแม่พาไปหาเงินอยู่ไทย
อื โดย
หลักๆเลยนะ
โดย
บ่ได้เรียนเลย
เจ้า เฮ็ดเรียนอยู่ไทยกับข้อยเนาะแต่น้อยเลย
ไปแต่เก้าปีพุ่นเด้
อื
ไปไปไป
ม
ไปแต่เก้าปีพี่น้องเนาะ
แสดงว่าเจ้าไทยครึ่งนึงแล้วเนาะ
ก็ใช้เลือดไทยเลยข่อยนะ
โอ้ บ้านเจ้าอยู่ไส
ไทยลาวเลยข่อยนะ บ้าน
แปลว่า
บ้านอยู่ไสบ่บุญเจ้าจักอยู่บ่
บ่จัก
ถามสิ
มันอยู่กาฬสินธุ์บ่
บ่อำนาจ
อ๋ออยู่อำแต่อยู่ว่าจังหวัดอำนาจ
แม่น
แต่ว่าอำเภอนี่ฮู้บ่
อำเภอต้องเข้าไปเบิ่งคลิปเก่าข่อยตะกี้
ลืมบ่
มีเพราะว่าเฒ่าพ่อข่อยเลาเว้าอยู่
อ่า
มีมีเบิดมีอำเภอมีบ้าน
เป็นแบบเสื้อเสื้อชาติเสื้อซ้ายแบบไหนน่ะบ่ยาว
ปู
ปู่
ปู
ปู่เนาะ
แม่นแต่
พ่อพ่อของพ่อเนี่ยบ่
ก็สิว่าไงกับพ่อนี่แหละพ่อก็ใส่อัน
แม่น
ใส่เลือดไทยแล้วแหละ
อื
เพราะว่าปู่กับย่าเป็นคนไทยเบิด
ม โดย
อืม
โอ้ โอ้อยู่อำนาจเจริญนี่เนาะ
แม่น
กำบ่ได้ไกลเด้อำนาจกะ
ก็บ่ได้ไกล
อ่า
ตอนที่เฒ่าพ่อเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ก็เพิ่น
พาเจ้าประดิษฐ์บ่
ก็บ่ได้มาแต่ว่าเพิ่นทางฝั่งไทยน่ะมาเยี่ยมมายามทางเฒ่าพ่ออยู่
<coughs> อ๋อ
โดย
โดย
ตามที่เฒ่าพ่อแล้วเว้านะแล้วมี มีคลิปเก่าอยู่พี่น้องเลยเนาะคลิปเก่า
อืมอืม
โดย
อัน ที่บ่ยาวได้สัมภาษณ์
อื
เฒ่าพ่อตอนเพิ่นยังมีชีวิตอยู่นะ
ม ลองไปเยี่ยมไปยามเพิ่นเบิ่งเนาะมีโอกาสเนาะ
แต่ว่าจักเพิ่นนี่ใดเฮาก็บ่จักสิติดต่อเพิ่นแนวใดอะนะ
บ่แล้วก็ได้
อ๋อ เจ้าลอง
สื่อสารกันอยู่บ่ณ
ซึก
ณณ
ลองไอ้สิย่างหยังโทรหาอาจารย์ลาวน่ะ
ตอนนี้ อืม
ตามหาญาติ
ตามหาญาติพุทธคันบ่
แม่น
อืม
ตามหาญาติพุทธคันให้มันบ่าวลาวหรือบ่าวพรเพิ่นเด้
จากลาวเนาะ
อ่าบ่โดนดอกแป๊บเดียว
บ่ยาก
อ่า
เพราะว่ามีช่วงพ่อข้อยบ่สบายก็โทรไป
ตาม
เออช่วงพ่อบ่สำบายก็โทรไปอยู่นะ
อืม โดย
อืม
อ๋อ เพิ่นก็ยังบ่ขออนุญาตเพิ่นก็ยัง มีชีวิตอยู่อยู่เนาะ
ไผปู่บ่
โดย
เบิดได้แล้ว
อ๋อเบิดแล้วเนาะ
แม่น
อ่า
มีแต่ลูกลูกหลานทั้ง
บ่แล้วก็
ทั้งย่า
โดย
อ่า เครือข่ายเพิ่นจักที่ไรข้อยก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่า
อืม
ได้พัวพันกันอยู่บ่นะ
บ่
บ่บ่
อ๋อ
อืม
บ่ติดต่อเลยตั้ง
เงียบ
ตั้งแต่ถ้าพ่อเพิ่น ไปก็เงียบเลยนะ
อืม
โดย
ก็ได้บางพี่น้องเพิ่นอาจสิบ่จักในคำว่าพัวพันคือหยัง
โดย
ก็คือการติดต่อสื่อสารกันนั่นแหละพี่น้อง
เอามีแต่ว่าเนาะพี่น้องเอ้ยถ้า
อืม
เพิ่นได้เบิ่งอยู่นี่ก็
โดย
สิจื้อได้อยู่บ่พี่น้องเอ้ยนำ
ลูกหลานเด้
ลูกหลานเนาะ
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
อ่า
นามสกุลพุทธคันพี่น้องเอ้ย
นี่
อินปันพุทธขันธ์เนาะ
แม่น
หรือว่าบ่าวเหย้าพี่น้องเอ้ย
Channel นั่นเอง
โดย
อ่าชื่อแท้บ่าวเหย้านี่ชื่อปันเนาะ
ฮะ
แม่นบ่ชื่อแท้เจ้าน่ะ
ก็ชื่ออินนี่แหละ
อินปันแม่นบ่
แม่น
คนเอิ้นบ้านคนในบ้านในบ้านเอิ้นเจ้าเนี่ยปันบ่
ก็อินนี่แหละ
อินเนาะ
แม่น
ท้าวอินเนาะ
ก็คือมื้อนี้เนี่ยมันบ่มี มีแต่ยาว
อ่าเพราะว่าเหย้าเนาะ
แม่น
เพราะเอกลักษณ์ของบ่าวเหย้าเด้พี่น้องเราเป็นคนสูงยาว
แม่นเพราะว่าข้อย คนสูงนะ
ในนามนี่แหละเนาะแต่
โดย
อ่ ตั้งช่อง
แม่น
โดย
บ่าวยาว
คือประธานป้องนี่ละ
Channel มันก็มีที่ไปที่มาเลยพี่น้องเอ้ยแต่ละผู้แต่ละคนเนาะ
โดย
อ่ามันมันกับบ่แม่นว่าสิได้มาแบบ จังไดล่ะเหมือนว่าได้มาง่ายๆใช่คือบ่ยาวนี่ก็นี่เป็นหยังจังว่าได้ใส่ อ่าในนามช่อง YouTube บ่าวยาว Channel ก็คือ อ่
อ่
เรา
า
า
ยาวบ่
เราสูง
สูงยาว
อ่าสูงยาวก็เลยเอิ้นใส่บ่าวยาวหั่นน่ะ
อืมแม่น
โดย
เนาะ อ่ามันสิไปประมาณนี้แหละแต่ละผู้แต่ละคนเนาะ
อืม
อ่าแต่ละคนมันมันแตกต่างกันนะนะพี่น้อง
โดย อืม
บ่าวบุญนี่มีไอ้น้องจักจักคนเจ้า
ข่อยนี่บ่
เนี่ย
ข่อยอ้าน้องห้าคนข่อยเป็นผู้กลาง
โอ้
อ้ายหนึ่งเอื้อยหนึ่งแต่ว่าเอื้อยของข่อยผู้กกได้เสียชีวิตไปแล้ว
อ๋อ
ก็เหลือแต่ อ้ายข่อยแต่ว่าอ้ายข่อยตอนนี้ก็อยู่พุ่น
แสดงความ
อยู่ฝั่งไทย
ยังยัง
แสดงความเสียใจนำเด้อ
เนาะ โดยอยู่ฝั่งไทยอยู่แถว อ่ารังสิตเนาะ หรือว่า
เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นบ่
แม่นเพิ่นก็ไปไทยก่อนมาบุญอีกแต่ว่าเพิ่นก็บ่เคยมาบ้านเนาะมาด้ามมือสองมือแล้วก็ไป
โอ้ อันเพิ่นเอาผัวอยู่พุ่นบ่
เมียเมีย
อ๋อ
อ้ายข่อยเด้
อ๋อเมียอยู่พุ่น
แม่น
เอาเมียคนไทยบ่
บ่เมียคนลาวแต่ว่าเราไปทำงานอยู่พุ่น
อ๋อ
น้องข่อยก็อยู่สาละวันผู้หนึ่ง แต่ผู้หนึ่งก็อยู่ไทย
น้องก็อยู่สาละวัน
แม่น
เพิ่นยังเรียนอยู่บ่
บ่เอาผัวแล้วเฮ็ดสวนมันอยู่ตอนนี้ก็
ผู้หญิง
ผู้หญิง สวนมันต้นอยู่เนาะ
อืม
คือว่าอยู่เฮือนข่อยตอนนี้ก็บ่มีไผนอกจากหลานผู้หนึงแล้วก็กับ ผัวของเอื้อยนั่นคือพี่เขยพี่อ้ายเนาะ
อืม
อ่า
เดี๋ยวมาฮู้ มาฮู้จัก
บ่ยาวบ่ได้ไปเนาะตอนนั้นบ้านข่อยเนาะ
บ่บ่บ่ได้ไป
บ่บุญก็บ่ได้ไปบ่ ไปบ่บุญไปเนาะ
ไปบ่บุญไป
เจ้าบ่ไปเจ้าสิไปได้
แม่นแล้วเนาะ
นั่งรถข่อยนั่นติ
อืม
ขอยนั่งรถเจ้าบ่มื้อนั้น
เอา
เออ
แม่น
เออแม่นแล้วเนาะ
รถสองคัน
สองคันไป ห้าหกคนเนาะ
อ่า
หกหกดิ
อ่าหก หกเนาะ
บ่บุญ
เจ้าสามข่อยสาม
บ่เตียงเนาะ
แม่น
บ่เมฆเนาะ
แม่น
แล้วก็ตอนนั้นทั่วไปหาพ่อบ่ป้องกันเนาะ
บ่ป้อง
แม่นแม่นช่วงนั้น
อ๋อก็เป็นอะไรบ่ป้องเพิ่นก็โทรมาหาเจ้าอยู่บ่
ตอนนั้นนะพี่บ่จะเอาเอง
อืม
หรือว่าเจ้าโทรหาเพิ่นอยู่บ่
โทรอยู่บางเทื่อยามข่อยว่างข่อยก็โทร
อืม
และผู้ละคนก็คอมเมนต์จนบ่ป้องลงไป
เรามีลูกจักคนน่ะข้อยก็ลืมถามนะ
หืม
อันมีลูกกับเมียใหม่นะ
ลูกกับเมียใหม่แล้วนะ
แม่น
สามคนบอกสี่คนแล้วมันมีลูกติดมานำอีกเด้เอาจัง
ถามถาม ติดเราน่ะบ่
ติดทั้งเมียเราหั่นนะ
อ๋อ
อ่า มันก็ต่างคนต่าง
ถ้ามีครอบครัว
มีครอบครัวจังซี่นะพี่น้อง
แล้ว
เนาะ
แล้วก็ไปอ่าเจอกันฮักมักกันเนาะ
เจอ แม่นแม่น
อ๋ออ๋ออ๋อ
ลงใต้บางหนึงนี่ก็พี่น้องเพิ่นก็คอมเมนต์อยู่นะ
บ้านบ้านได้ได
แต่ว่า
มีโอกาส
<coughs> ลงมีโอกได้ โอกาสลงไปทางนั้นแล้วก็แวะเข้าไปเยี่ยมยามพ่อในเด้อบ่ตูนว่าซั่น
โอ้ย่าน
ทางบ่ได้นะ
ทางสุดยอดเลยประตูเนาะ
อ่า แต่ว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่ตูนนึกภาพออกเลย ช่วงหน้าฝนนี่ สุดแหละ
ขนาด
ทาง
หายามแรกยังคนกลุ่มบ่
โหดอีหลี แม่น เอาก็มีแต่ว่าไว้โอกาสหน้าฟ้าใหม่เนาะได้สิลงไปดิ
อยู่ดีมีแฮงเนาะ
อ่าไปยามเยี่ยมยามเพิ่น
เอา
แล้วเข้าแล้วหน้าพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย
ของบ่คือใส่นะ
อ่าฮะ
ซื้อเอา
ฮะ
ใส่นะ
บ่
ไปมาฮู้จักบ้านโคกนี่ฮู้จักได้ไดบ่บ่บุญ
ขาน้อยได้บ่
แม่น
อ่ามาน้ำ
มาแต่แขวงสาละวัน
อ้ายฮักอ้ายฮักก็คือไปฮู้จักกันอยู่ประตูน้ำ
อืม
อ่าอยู่กรุงเทพ
อ๋อเขาเวียกอยู่ไทยอยู่บ่เนี่ย
แม่น ไปพ้อกันอยู่ประตูน้ำแล้วก็ ฮู้จักกันลึงกันแล้วก็มาเล่นบ้านเพิ่น
อืม
แสดงว่าเจ้านี่พัวพันกับคนบ้านโคกมานี่หลายปีแล้วแม่นบ่เนี่ย
แม่นตั้งแต่ อ่าสองพันสิบ สิบสอง
แล้วก็มาลิ้นบ้านเพิ่นสิบ่
มาเล่นบ้านเพิ่นในสองพัน สิบเจ็ด มาเล่นบ้านเจ้าในสองพันสิบเจ็ดความมาอยู่สวรรณเขตในสองพันสิบห้า
แต่ก็ มาเฮ็ดเวียกบัดนี้ ยังบ่ได้เมียเนาะ
ยังโหโสดตอนนั้นเนาะ ไปเลาะไปลองไปซุ่มสี่ซุ่มห้าก่อนก็ได้
แล้วก็มามาลิ้น
ไป ย้อนจากได้เงินได้คำไปแล้วไปเลยตามไปเลยพี่น้องเลย
มาพ่อเมียในไดบัด
มาเล่นสงกรานต์ หรือว่าปีใหม่ลาว
เป็นสงกรานต์บ้านโคก
น้องไปพบพ่อเราและลุงเฮิมไปแล้วพาไปกับเบาทองมีแล้ว
เอ้าเจ้าไปรู้จักลูกเพิ่มได้เลย
อ้าว รู้จักกันอยู่ใน อ้ายของอ้ายและอ้ายฮักเป็นหมู่ก็ลุงเฮิม
อ๋อต่อต่อต่อแล้วเนาะ
นั่งกิน
คล้ายๆเขากับเจ้าสิบ่
ข้าวกินน้ำ ฮะ
คล้ายๆเขากับเจ้าสิเนาะ
แมน
ต่อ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 กันมาสิเนาะ
เลย ต่อต่อก็เลยหักแพงกันมาบาดนี้ อ่าเราดีน้ำข่อยข่อยดีน้ำเล่า อ่าแล้วก็ค้าขายกระโปงกระปุ้นอยู่บ้านธาตุบ้านยังลุงเฮิมตะกี้ก็โอ้ย
โอ
พลักพัก้พายแล้วก็ได้เพื่อสิได้มาเป็นลุงเฮิมนี่มันง่าย เนาะลงทุนแล้วเบิดแล้วเบิดอีกแล้วก็
แม่น
โอ้เราเคยขายกระปุ่นอยู่บรรทัดอีกบ่เลย
โอ้เฮ็ดซาเล้งรถได้รถซาเล้งเราอยู่กันเราเจ้าขายสี่ห้าพันบาท <laughs> ตะกี้เราสร้างมาหมื่นกว่าบาทไปแล้วนะ
ตอนนี้ ตอนนี้เราเจ๊งแล้ว
เออ
เออเราเจ๊งแล้วพี่น้องเลย
โอ้เราเคยขายกระปุ่นบ่ใส่อยู่
โอ้ยเซฟเพิ่มได้พี่น้องเลยนะบางอย่าง
อันบรรทัดนี่แหละ
อ่า แล้วสวรรณเขตแล้วเราก็เลาะขายเบิด
ตะกี้นี่แหละ
แมน
เพิ่ม Channel เฮานี่แหละ
เพิ่ม Channel แล้ว
อำราเนาะ
กระปุ่นเล่านี่ปัดโท
เพิ่นเกิดก่อนใหญ่ก่อนพี่น้องอ่าน้ำอ้อมมาก่อนแม่นพวมเพิ่นอีหลีพี่น้องเอ้ย
แมน แมนก็เลยรู้จักกัน กับบ่าวทองมีกะก็ย้อนทั้งบ่าวทองมีย้อนทั้งลุงเฮิมไปแล้วก็สิได้ เมียมัดโคกเสมอนี่ก็ได้
อืม
พาไปเล่นเพื่อนผู้สาว ไปพ่อแม่น้องนิ้วเพิ่นเลยบ่น่ะ
อืม
ปิ้งกระปาดเลยเขาก็ได้
<laughs> คือว่า
เส้นเส้นเบียร์ลังหนึ่งให้
คือว่าเบียร์ลังหนึงบ่ไผเซ็นเจ้าบ่
คอยแล้วบ่มีบอกขออนุญาตคอยบ่มีเงินจักกีบเลยเพิ่นน่ะไปน่ะ
แล้วเซ็นนำไผน่ะ
ไปนำเพิ่นซื่อๆฮะ
เซ็นนำไผ
เส้นน้ำเฮือนเอื้อยบ่าวทองมีแล้วป้าอ้วนน่ะ
โอ้
<laughs> อ่าเส้นเฮือนเอื้อยแล้วเอื้อยตะกี้ก็
ว่าไงก็ว่าทางนี้เป็นคนค้ำนะเนาะ
แม่น อ่าก็เลยที่ไปที่มาว่าข่อยได้เมียย้อนเบียร์ลังนึง
อื
อ่า
ม
แบบว่า
มักเจ้าเลยบัดนี้ผู้หญิงกันเลย
เราบ่ทันมักข่อยทำนะ
เอาทำไม
อ่าข่อยแล้ว ติดเบียร์เหล้าลักหนึ่งเราห่วยเพิ่นไว้สิไปจ่ายแล้วว่าเขาทวงหนี้ข่อยแล้วว่า
โอ้
อ่า
อ๋อทวงหนี้ผู้สาวบัดนี้
ทวงหนี้นำแม่น้องนิวน้ำผู้สาว
อ๋อ
ข่อยเป็นคนบ้านอื่นเนาะข่อยสิปบไปทางใดก็ได้แล้วเนาะ อ่า เส้นหนี้ฟันแล้วก็เลยทวงกันอยู่หันทวงไปทวงมาก็เลย ข่อยก็มักเล่าอยู่แล้วนะ
อ่า
ข่อยก็บ่อยากให้ง่ายแล้วเนาะเพื่อจะนายให้เพิ่นไว้แล้วเพิ่นสิบ่มาทวงเฮาอีกอะนะ
เลยเลยเลย
ยันไปคุยกันมายันเถอะ
ย่ามาได้คุยกันแล้วก็เลย โดนเติบแล้วกับตัวเองบ่มีเงินแน่ อ่าก็เลยโดนแน่
ต่างหาเงินนะมาแล้วกันเนาะ
หาหาเงินเอ่อ
ดึงเวลาหาเงินน้ำก่อน
อ่าจนเป็นเดือนบ่ได้ยังไปใส่ลาวก็ได้
ได้ เป็นบ่ได้คิดดอกบ่
อ่า บ่บ่คิดดอก
กินเนาะ
หากเป็นเอื้อยของบ่าวทองมีก็เลยกันโดนแน่ บ่ฮู้กับบ่าวทองมีเด้
แม่นมาตุ้ยมาตุ้ยเด้
ตุ้ยเด้พี่น้องเอ้ย อ่าเพราะว่าทองมีกินนำกันเนาะ
ที่ไป อันนี้คือว่าวที่ไปที่มาพี่น้องเนาะ
โดย
ของประสบการณ์ของบ่าวบุญสาละวันที่มารู้จักกับ
แม่น
ทางบ้านโคกใหญ่เฮาพี่น้องเนาะ
โดย ก็ถือว่า
ตอนนี้เราก็ทำเป็นคนบ้านโคกใหญ่แล้วล่ะตอนนี้
โอ้ง่าย
เพราะว่า
สมโนบัตรประชาชนก็อยู่กันเบิดแหละ
เราใหญ่นู่นนี่นั่นมาได้ก็มาขึ้นอยู่พี่กับแม่นแล้วบัด
เออ เราใหญ่มาขึ้นเบิดแหละเฮือนซ่านด้านซองด้านแป้นเราอยู่ที่เบิดพี่น้องเลยเนาะ
แม่น
ง่ายหรอบ่
โดย ง่ายแล้วเจ้า
ใหญ่เบิดแต่นะ
บัตรประชาชนกับบ้านโคกใหญ่
มีแต่เป็นบ้านเกิดบางนอนซื่อๆนะทางคุณนะ
แม่น ถือว่าเฮาก็เป็นบุญวาสนามีเวรมีกรรมต่อกัน เนาะทั้งข่อยและเจ้าจะมาพบพ้อกันในมื้อนี้
โดย
อ่า
ศิริวัฒน์เลยได้เนาะ
ก็ถือว่า โดย
เอาเพะจะเป็นบ่บุญก็เป็นนี่เนาะเนี่ย
ค่ะไปน้ำลุงอีกดิ
เออได้รวดได้ดวงเลยดิ
อ่าบุญ บุญ
คักเลย
นำนำสู้กันเนาะไม่
อืม
แต่ข้าวตะกี้ก็เคย มีเวรมีกรรมซึ่งกันและกันเฮ็ดบุญร่วมกันมา
โดย
ชาตินี้ก็เลยมาพ้อกันแบบนี้แหละบ่ว่าเจ้าว่าข่อยแหล้ว
อืม
อ่าคือเมียคือกัน
คือกันเบิดไผกันพี่น้อง
คือกันเบิดเนาะ
เบิดเวรเบิดกรรมแล้วกันก็ไปจากกัน
โอ้แน่แน่
แม่น
โอ้
มีแต่ว่าเฮามาพ้อกันในชาตินี้ก็สร้างความดีนำกัน
อืม
เนาะสร้างสาพัฒนาครอบครัว
อ่าทางพี่น้องเลย
กำดี
บ้านช่อง ให้มันดีขึ้นกว่าเก่า
กำเขากำลำแน่
อ่า
ทางพี่น้องเลย
โดยก็ประมาณนี้คลิปบ่ยาวพี่น้องเอ๋ยเนาะ
โดย
ในระหว่างเดินทางออกจากบ้าน
ลงไป
ดงบังไฟ
ไป
เนาะที่ทางประธานป้องมาเป็นสะพานบุญให้กับทางผู้ใหญ่เพิ่น
อยู่อเมริกา
โอ้ย
มาแจ้งข่าวดีเรื่องเสาเฮือนเนาะ
ว่า
จากต้นบ่บ่บ่ตูน
สิบห้าบ่ยาว
สิบห้าต้น
อ่าต้น
สิบห้าต้น โอ้ถ้ามีนี่ข่อยแก้ไปตามก้นนี่แหละ
ยังบ่ได้เห็นบ่มื้อนี้น่ะ
ยังเลย พอดีว่ามันต้องได้สร้างไว้นะบ่ยาว
จะสร้างแล้วบ่บัดนี้
ตั้งแล้ว
เจ้าขับรถถนัดบ่บุญเจ้าบ่ได้ใส่แว่น
ฮะ
ได้อยู่บ่
ก็ได้อยู่
บ่เป็นเฮาไปกันทางเดียวซื่อ
บ่ใส่แว่นแล้วล่ะมันมีความมั่นใจในท่านหนึ่งเลยพี่น้อง
ได้เลย
รอบ่
บ่แม่นว่าหล่อว่าหยังเด้ แบบว่าลักษณะความรู้สึกข่อยตอนนี้ใส่แว่นล่ะ แบบว่า
อืม
ผู้คนสิบ่เห็นแววตาข่อยอะนะ
อื
เขารู้สึกว่าคนตาบอดแล้วก็เว้าหยังก็เว้าไปโลดน่ะนะ
<laughs>
แล้วก็มีความมั่นใจประมาณนี้เพราะหมู่จึงมักใส่แว่นเนาะ
เออ
เออคักเลย
ขอใช้เป็นหยังสา
บ่ได้เลยมีอย่างเดียวเลย
เออ อันนี้เฮือนคนบ่นี่
แล้วเนี่ยข่อย
ใช้
มีคนนอนน่ะ
พูดพูดอยู่ภายใน
เอาไปในบ่ห้ามเข้า
ในน่ะ
พูดพูด
โอ้มันเขียนชื่อว่าห้ามเข้าเนาะ
แม่น
เป็นสวน
โอ้โหอยากไปเบิ่งเป็น
เป็นสวนห้ามเข้าเยอะเพิ่นคือปลูกเครื่องกอกเครื่องฟังเพิ่นนั่นแหละ
อ่า ดอยดอยพี่น้อย
อ๋อถนนหนทางพี่น้องกันเนาะ
จะต่างกับบ้านเขาเลย
มา อันนี้ก็ใกล้สิฮอดทางออกจาก
อืม
บ้านลงหมกไฟแหละพี่น้องกันเนาะ
เลย โอ้ค่อยๆอ่า
ไปซะ เออ เป็นได้ปลาเจ้ามื้อเช้านี้หลายอยู่บ่
โอ้เดี๋ยวลายได้เบาเงา
ได้ปลาคอยตู้น่ะ
ปลาคอนี่ได้ประมาณ ประมาณสิบนี่แหละแต่ว่าปลาคอใหญ่เนี่ยตัวเดียว
อ๋อ อ๋ออ๋อลูกมันบ่
มันซ้ำปลามือโปรตีนนี่นะ
เอาพอดีพอดีมุกพอดี
ปล่อยบ่
บ่ได้ปล่อยแล้วค้างไว้ในโอ่งแหล้ว
อ่อนนั่น
ปลาซิวหลายดีเนาะ
ปล่อย ปลาซิวหลายเนาะ
ปลาเหล็กเลย
มื้ออื่นเจ้าไปหาข่อยแต่เช้าเด้อมื้ออื่น
เบิ่งยังสิได้กินอยู่บ่
ได้กินแล้ว เจ้าก็ไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลย
บ่ข่อยข่อยอยู่ข่อยอยู่ใกล้กับพ่อโยนข้ามมานี้บ่บุญ
โอ้ใกล้ซะบ่นะ
เอ้าเกิดฟากห้วยเนาะ
ภาคคู่ไอ้บ่หรอปะหาพามีภาษาอีกไปสิภาษาหนึ่ง
นัดกันเอาก็ได้แล้วเนาะ
สังสังสิไปพานที่ภาษาบ่ได้พาน
อ่า เจ้าอยากมาแล้วมาจับซอยข่อยนะ
ว่า
อ่ามาจับมาตรงแล้วข่อยโอนถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอีก
อ๋อ
อ่าก็ได้คลิปไปนำ
บ่เห็นแต่ชอนอยู่พี่น้องไอ้เมื่อคืนนี่ก็ฟ้าลงฝนตกคือว่าไล่ปลาลงต้นลงดีนะ
อ่า
กบบ่ได้บ่กบ
แม่น
อ่าน้ำมาก
ครบบ่ครบบ่ได้ พวกเจ้าบ่ได้มีตอนมีลีบ่
บ่มีแล้วอยู่ที่โน่นน่ะ
บ่ตูนก็บ่ได้มีบ่
มีกับพอลุงเพิ่น อ่าเฮ็ดบ่ดีรถ
ไปเลย
ลุเมื่อคืนนี่ได้น้อยนึง
อ่า อ่า
พอได้
อ๋อบ่ได้มุกดิ
บ่ได้มกอยู่
มุกพอได้ปิ้งให้
แต่ว่ายาวบ่มีเนาะ
ลูกชาย
บ่มีแล้ว
เพราะว่าเราอยู่ในเมืองเด้พี่น้องเอ้ย
แม่
อ่าบ่เป็นหยัง
อยู่หน้า มีก็อยู่หน้าทางมันยากมันไปบ่ได้
มื้ออื่นสิมกมาให้ดอกมื้ออื่นเนาะบ่
หักแล้วซะ
บ่ต้องเป็นอ่าเนาะเอาเป็นมุกเนาะ
โอ้ยมุกใส่ไฟตู้
เอามุกมาจิ้มเนาะโอเคโอเค
อืมหอมไหน
มื้ออื่นก็สิให้แม่ตุ้ยเพิ่นมุกไว้อยู่สิมาแบ่งปันกินกัน
เอาใส่ไม่เท่าพวก
ใส่ใส่ไม่ถอยวัด
เอาแม่แม่แม่เฒ่า
อย่าเมียเจ้าสา
แม่เฒ่าเพิ่นแม่ตุ้ยใจดีเด้
โอ
เนาะ
้
แม่ตุ้ยใจดีเพราะว่าข้อยก็เป็นคนโชคดีผู้หนึ่งเด้
โดย
เลยเลย
ที่ได้มาอยู่นำครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นเป็นคนใจดีบ่แม่นว่าย่องดอกเนาะ ตัดยงตัดหญ้านี่พ่อเฒ่าก็บ่ให้ตัดเนาะ
บ่ให้เจ้าบ่ตัด
อ่าเราบ่ได้บอกเขาก็เลยบ่ได้เฮ็ด
บ่สิถ่าแต่เพิ่นบอกว่าเจ้า
สิถ่ายแล้วเพิ่นบอกบ่เนาะ
เออ อ่าเพิ่นบอกว่าซะ
เออเจ้าก็เฮ็ดแล้วแหละ
แม่นอยู่เพราะตื่นมาเราเฮ็ดแต่เช้าได้บ่แขกเลยอ๋อน่าแต่เช้าพู้น
อืม
หญ้าข้างหน้าบ่
บางเทื่อเขาก็ฮุบซอยลาวทันบางเทื่อน่ะ
โอ้
หากซอยลาวเขาเราบ่ให้สอเด้ เราเฮ็ดแต่เราแล้วก็
ว่า
เรา
ดีเนาะพ่อเฒ่าเจ้าเนาะ
งานดี ยังหนุ่มยังแน่นอยู่แล้วก็ ถือว่าโอเคเนาะ
ไปจ้ะโอเคเนาะพี่น้องเอ้ยมีแต่จบคลิปปิดคลิปแล้วบัดนี้
โดย เดินทางก่อนเนาะ
คลิปนี้ก็ หาประสบการณ์กันพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ที่มาที่ไป
บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
ที่มาที่ไปของบ่าวบุญ
คือได้มาอยู่บ้านโคกติ
จังได้ก็
เอ่อคือมาได้อยู่บนโคกพี่น้องเอ้ย
ผิดพลาดประการใดเนาะทางเฮาก็กราบขอโทษขออภัยเบิดสุผู้สุคน
โดย ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะ จังได้ก็
ไปจ้ะ
ติเตือนติชมกันเข้ามาได้เนาะทีมงานเฮาพร้อมปรับปรุงเนาะพร้อม
โดยโดยโดย เนาะ
ที่เปลี่ยนแปลงถ้าว่ามันบ่เหมาะบ่สมเนาะหรือว่าจังใดก็ อันบ่ควรเนาะอยากได้ครับติเตือนเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ
ใส่แว่นตาเราลึกลึกพี่น้องเนาะ
โดย เอาสำหรับคลิปนี้ลาก่อนพี่น้องเนาะพบ
เจ้าตาเกจังเห็น
โดย
กันคลิปหน้า รับชมกันคลิปต่อไปครับประบุญบันป่าว่าเพิ่นสิพาไปหม่องใดแจใด เนาะ ก็ คือว่ามื้ออื่นซุมข่อยว่าสิขึ้นไปเซโปนได้ทางทีมงาน
ไปบื้นนี่
แม่นเห็นทางลุงจันทร์ว่าช่างโทรนำแหละอยากได้บานประตู
เอ้า
เนาะอยู่
ยังบ่แล้วบ่
ยังอยู่กำลังแอมพาแล้ว บ้านน้องหัวยองเนาะ
โดย
ขึ้นมื้ออื่นเลยบ่
เพราะว่ามื้ออื่นนี่แหละ
ใช่จวดแท้
เพราะว่าอยู่ ทั้งเซฟอยู่บ้านเฮาก็มัน บ่มีหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
เบิดงานแล้ว
บ่มีคลิปบ่มีที่ว่าเฮาจะไปอันนี้หั้นนะนอกจากคนป่วยเนาะ
เบิดงานเนาะ เอ้ย
หรือว่าทางเอ้ยนางหรือว่าทางไอ้เขียว เนาะหรือว่าจะไปเยี่ยมยามทางไอ้เขียวบ่หรือว่าจังใดทางเบาลีเนาะเดี๋ยวโทรหาทางเบาลีก่อนพี่น้องเอ้ย จะคอยว่ากันมื้ออื่นจะไปโลไปขอแจ้งบอกอีกเทื่อนึงเด้อ
โดยโดยโดย
เอออ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะลาก่อนพี่น้อง
มาไปก่อนพี่น้องสบายดีสบายดี
สบายดีวัดสุขุสุคนเนาะไปโชเฟอร์
ไป
เด้อสบายดีโชเฟอร์หาซื้อเอ็มร้อยโชเฟอร์กินเด้อนอกจากรับ
สบายดีพี่น้องเอ้ย เออ อยากนอนเลย
ไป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 
เออไปพี่น้อง